สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะลีน่าก็จะมาทำการทดลองนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง Starry Collagen Peptide ที่แตกต่างจากคอลลาเจนอื่นทั่วๆไป ซึ่งเป็นของคุณดวงดาวจารุจินดานะคะ วันนี้หลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง แน่นอนว่ามีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันกับ Starry Collagen Peptide ซึ่งเป็นนี่เป็น Starry Collagen จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเมลอนจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้มาจากประเทศแคนาดา เราจะมาทดลองกัน นี่มีน้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ นี่เราจะเทไปมีสองแก้ว แก้วหนึ่งนะคะ จะเอาไว้ผสมกับตัว Starry Collagen ส่วนอีกแก้วหนึ่งจะเป็นคอลลาเจนทั่วไปนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันซิว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่ สิ่งแรกเลยนะคะคือลีน่าจะไม่ผสมกับน้ำเปล่านะคะ เราจะผสมกับน้ำที่ใส่สีถือว่าคนที่แบบว่าเปรียบเสมือนว่าถ้าสมมุติว่าคุณเกิดมาแล้วคุณผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิด ไม่ใช่คนที่ผิวขาวแล้วไปเจอแดดแล้วกลับมาขาว คุณคนที่ผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิดเนี่ยเขาจะสามารถที่จะขาวได้ไหม เราก็เปรียบเสมือนว่าเราไปโดนแสงแดดมาชูบหรือว่าเกิดมาปุ๊บก็ผิวคล้ำเลยนะคะ นี่สองแก้วเหมือนกัน เกิดมาผิวคล้ำเลย แบบนี้นี่นะคะ เสร็จปุ๊บนะเรามาดูกัน นี่คือคอลลาเจนทั่วไป อันนี้คือคอลลาเจนทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด บอกว่าเป็นหมื่นมิลลิกรัมบ้างนะคะ เป็นแสนมิลลิกรัมบ้างนะคะ วันนี้เรามาดูซิว่ามันจะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสไหม ซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถช่วยได้ นี่ สิ่งแรกที่เทเข้าไปปั๊บ นี่ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่ามันโมเลกุลเนี่ยมันเรียกว่าโมเลกุลมันยังใหญ่ แล้วก็คล้ายๆกันกับหลายๆคนที่เคยทานยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งมันจะกองอยู่บนผิวน้ำก่อนนี่นะคะกองอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ให้คุณเนี่ยรีบคนนะคะ เพื่อให้มันแตกตัว แล้วก็จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะนี่อ่าต้องให้รีบคน แล้วก็ขอบอกด้วยว่า Starry Collagen Peptide ของเรามี สี่พัน มิลลิกรัม ซึ่ง สี่พัน มิลลิกรัมนี้เหมาะสมแล้วก็ดูแลกับคุณนะคะใน หนึ่ง วัน เพราะว่าวันหนึ่งคุณรับได้เพียงแค่ ห้าพัน มิลลิกรัม ถ้าคุณทานเข้าไปเยอะๆ มันก็จะเข้าไปตกตะกอนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ หรือว่าจะเป็นโรคร้ายต่างๆนะคะ ที่มาจากการสะสมนะคะ ที่จากทานอาหารเสริมเยอะๆ พอคราวนี้เรามาดูกับตัว Starry Collagen Peptide บ้างนี่มีส่วนผสมของเมลอนช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใส สิ่งแรกที่เห็นเลยบอกแล้วว่าโมเลกุลเล็กที่สุดนะคะ จะเทลงไปแล้วนะ นี่อันนี้เทของ Starry ของเรา นี่ปั๊บ เทลงไปปุ๊บนะคะ แน่นอนค่ะว่าคนที่ผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิดคุณก็สามารถที่จะขาวได้นะคะ แล้วก็โมเลกุลไม่มีการกองอยู่บนผิวน้ำเราจะลงไปอยู่ใต้ก้นแก้วเลย เรียกว่าเป็นการที่ทิ้งตัวของโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะคะ แล้วก็พอคุณขยับตัวหรือว่าคุณทานเข้าไป มันก็จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย นี่เลย แต่ว่าวันนี้ใครที่บอกว่าสนใจแล้วอยากจะลองอยากจะซื้อไปซื้อไปทานแบบนี้เนี่ย ก็ดูสิว่าถ้าสมมติว่าฉันทานคอลลาเจนอื่นอยู่เนี่ย ถ้าสมมติฉันจะกลับมาทานกับ Starry Collagen Peptide แบบนี้ได้ไหม มันจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสหรือเปล่านะคะ เราเอาคอลลาเจน Starry Collagen Peptide นะคะ มาใส่ในแก้วของทั่วไปกับแก้วของคอลลาเจนอื่นที่เราเคยทานนะคะ ดูซิว่ามันจะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสไหมนี่ เทลงไปแล้วนะคะ ปั๊บ เดี๋ยวมาคนดู นี่ อย่างงงสีไปนะ เพราะว่าคอลลาเจนทั่วไปที่เอามาเนี่ย อันนี้คือเอ่อผสมออกมาจริงๆมันจะเป็นสีม่วงถ้าผสมกับน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้เมื่อกี้เราผสมกับตัวน้ำที่ใส่สีถือว่าเราผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิด แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีการตะกอนเนี่ยขับตะกอนขึ้นมาไล่ตะกอนขึ้นมาแล้วตัวด้านล่างจะเป็นน้ำใสๆซึ่งเป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของ Starry Collagen Peptide ของเราที่ช่วยขับแล้วก็ล้างสารพิษสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในร่างกายของเราออกไปด้วยไม่ให้ทำให้มีอะไรตกค้างอยู่ในร่างกายของเราและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่คุณผู้ชมจะสังเกตกันนะคะว่าถ้าสมมุติหยุดทานล่ะมันจะกลับไปดำไหมนะคะถือซะว่าเราสมมุติว่าเราแบบไปเจอแดดอีกนะคะนี่ถ้าคุณทาน Starry Collagen Peptide อยู่แล้วหยุดทานนะนี่ ปึ๊บ กลับไปเจอแดดอีกนะคะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะช่วยจับเม็ดสีเมลานินนะคะเม็ดสีต่างๆนะคะที่อยู่ในเรียกว่าผิวของเราเนี่ยได้ด้วยนะคะแต่ตอนนี้อันนี้นี่กำลังจะไล่ตะกอนขึ้นมาแล้ว นี่นะคะและอีกอย่างหนึ่งความพิเศษของมันกับ Starry Collagen Peptide นะคะที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะแน่นอนว่าวันละหนึ่งซองคุณทานวันละหนึ่งซองก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้ตอนช่วงที่เวลาท้องว่างก็ได้วันละหนึ่งซองจะผสมน้ำได้ผสมน้ำทานได้นะคะชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่น้ำเยอะถ้าสมมุติว่าไม่ชอบเปรี้ยวชอบแบบว่ากลมกล่อมก็ใส่น้ำไปประมาณครึ่งแก้วหรือใครที่ไม่สะดวกนะคะพกแบบนี้แล้วก็กรอกได้เลย สามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะคะแล้วก็ทานแบบนี้แล้วก็ดื่มน้ำตามได้ด้วย ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ มีรสเปรี้ยวจัดแบบว่าให้คุณเฟรชมากๆเลย และนี่ค่ะคือทั้งหมดของการทดสอบนะคะกับ Starry Collagen Peptide ที่แตกต่าง จากคอลลาเจนอื่นเอาเป็นว่าใครสนใจอย่าลืมแล้วกันอันนี้เป็นเคล็ดลับของคุณดวงดาวจารุจินดานะคะแล้วก็เรียกว่ามีแค่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้เรื่องความขาวกระจ่างใสได้ถึงสิบสี่วันให้คุณเห็นผลได้ในสิบสี่วัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ